สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี FC แฟนช่องแฟนเพจคนกับช้างทุกท่านนะครับ วันนี้เราเดินทางนะครับมาตามความฝันของตาเธอนะครับ ตาเธอคนฝันดีนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับ เข้าตัวกลับนะครับตานะครับ ฝันนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมได้รับชมในคลิปนะครับที่เราลงให้นะครับผม เราก็แจ้งมาจากนี้นะครับ ตาเธอให้ตัวนี้เลยนะครับ 24 43 23 นะครับ เข้าตัวกลับนะครับ เพราะว่า 2 ตัวท่านให้มา 2 หางเท่านั้นนะครับ ยังไงก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับ หลายท่านถ้านำไปกลับก็น่าจะได้ 32 กันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับงวดนี้ตาได้หรือยังอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าตาท่านได้ความฝันหรือยังนะครับ นู่นตาอยู่นู่นนะครับท่านผู้ชม โอ้ ตาเธอ จุกรา จุกรา เป็นจังได๋ อ้าว เฮ็ดหยังอยู่นี่
อ้าว หญ้ามา
เฮ็ดหญ้ามา
มา มา
โอ้ อันหยังคือคนเจียวคนอันนี้แท้ ใส่หมวกคือยังใส่หมวกคือเจียวแท้ตา
คนมาเนาะ
คนมา โอ้ เลี้ยงม้าครับ ตาเธอเลี้ยงม้า ม้าชื่อหยังล่ะ
ก้องฟ้า
ก้องฟ้าพารวย
พารวย
เป็นจังได๋ งวดว่าก่อนคือจังฝันคักฝันแน่แท้
โอ้ย เอาตัวแม่นนี่เด้ บางคนมัน
แต่เข้าโตกลับเนาะตา คันเฮาจับให้เป็น 32 ก็น่าสิถืกอยู่
ถืกอยู่
แต่เฮามาจับให้ 23 อ่ะ พี่น้อง
2332 นี่ล่ะ ก็ยังบอกแล้ว บอกให้ว่าซื้อเลขตัวนี้ เราบ่ต้องไปไสมาไส
เลขสิออกอยู่ในนี้
ออกอยู่ในนี้
ทวนความฝันเบิ่งตา ความฝัน ฝันงวดก่อนฝันว่าจะได๋ก็ว่าคือใด
คนฝันเนี่ยว่าคนมาตายอยู่หน้าประตู
ครับ
เฮ็ดบุญกัน โอ้ บ้านเลขที่นั่นก็ 32
ครับ
บ้านเลขที่ตายนั่น
ครับ
มาอยู่บ้านเลขตาย มาอยู่บ้านเลขที่ คนฝันนี่ก็ 35 บัดนี้
35
บัดนี้ อ๋อ เลขมันจะอยู่หลัก 2 หลัก 3 หลัก 5 นี่ละ ตัววังสิ
ครับ
เลขฝันว่าจังซี่ละ งวดบางนึงนี่ แล้วก็ฝัน คันว่าจังซั่น มันออกไปจังซี่
ในความฝันของตางวดที่ผ่านมา
นะ
ตอนนั้นอีกก็เข้าโตกลับคือกัน
โตกลับคือกัน
โอ้ย งวดก่อน 583 ให้ไป 58 582
582 ตัวก่อนมันออก
เสียให้ 583 อยู่ แต่ว่า คือบ่ทันมัก
บ่ทันมักแล้วเอา 582
ครับ บ่ซั่นก็ โอ้ย แตกสาม
สามโตเลย
งวดนี้ก็ยังว่าเข้าอยู่ แต่เฮาเขียนให้โตกลับ
ตัวกลับ
นะครับ พี่น้องก็น่าจะเห็นเด้อนะครับ 243 นะครับ 243 352 นะครับ ตาเพิ่นให้มาตัวนี้นะครับ เฮาก็มาแจ้งให้ 24 43 23 นะครับ แต่พี่น้องเฮาถ้าท่านใดที่เพิ่นได้รับชมคลิปเพิ่นก็น่าจะกลับเอาอยู่ดอกนะครับเนาะ เพราะว่าพี่น้อง
โอ้ เขาต้องซื้อกลับอยู่แล้วเลข
ครับ เพราะว่าถ้ากินแตะเขาบ่กลับก็บ่ได้ เอ้า กล้องมันเป็นยังไงกล้อง
เอาเขาให้ก็กินอยู่นั่น
มันติดคาไม้เหรอวะ
เดี๋ยวมันอยู่นั่นแหละ
โอ้ย
มันสิเงิน
เฮาเป็นมะช้าง เฮาบ่แม่นมะหมาเนาะ
มะหมา
แล้วงวดนี้เด้ตา งวดนี้มื้อใดบอก FC แหน่
ฝัน
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง จ่อมือจ่อเว้นมากครับพี่น้องเพิ่นผา
ก็ บอก ออกไปสองสาม มือก็ หูแล้ว
ให้พี่น้องพิมพ์คำว่ารอไว้เลยเนาะ
รอไปเลย
พิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับ
รอไปเลย
สำหรับตาเธอคนฝันดีงวดนี้ปล่อยแต่เนิ่นๆเนี่ยเด้อตาแล้วเที่ยถือเลขดังเลขอันเขาละพี่น้องหาซื้อบ่ได้พี่น้อง
วังนึงก็อัน <laughs> 3223อันคืออันสิซื้อบ่ได้
มันบ่นึงนี่
เออ
อ๋อคือว่าจังซั่นเนาะ แล้วตาใช่ครับผมสินอนมื้อใดสิฝันคิดว่า ถ้าเกิดว่าจะได้ FC เพิ่นจะได้รอ
เขาก็ต้องมา FC ก็ต้องมาตอนวันที่ 5
วันที่ 5เอาจอมือแล้วมื้อนี้วันที่2เลยเด้อที่แอดมินไทยถ้ำนะครับวันที่2ตานัดวันที่5ให้ท่านผู้ชมพิมพ์คำว่ารอไว้เลยเอา
วันที่ 5 วันที่ 5 รอไปเลย
สิตั้งใจฝันเลยบ่ครับตานี่คือจะได้ฮอดนัดฮอดวันที่5 ไว้เนี่ย
ต้องภาวนาเอา
ผมภาวนาเอาให้โชคให้มัน
ต้องภาวนา วันศีลวันพระต้องภาวนาก่อน
ครับ
โศกสีเขามันก็เขาเองกันโศกสีบ่ให้ก็บ่ให้เลยละ กันโศกสีเขามันต้องมีทำบุญทำทานไปบ้านหลังนั้นหลังนี้
ครับ ครับ ส่วนมากตาฝันนี่ฝันสิเห็นแต่ในบ้านคนเนาะ
บาป พัฒในบ้านคน
ฝันเห็นป้ายทะเบียนโอ้ป้ายหยังก็ป้ายบ้านเลขที่
ไปบ้านไปคนตายแน่ยังแน่ในบ้านเลยในบ้านใดก็สั่งหาต้องนำ
งวดนี้ฝันว่างวดที่ผ่านมาฝันว่าปู่ติ
ปูตายอยู่หน้าประตู
อยู่หน้าประตูบ้านเลขที่ปู่ก็35โอ้ 32บ้านเจ้าของคนฝันนี่35
32 35
อ้าวกุญแจนี่ก็4ก็2 3 4 โอ้4นี่ดิตัวนี้กุญแจที่ตาบอกว่า2
2 3 4
4 3นี่
2 4 3นี่
เลขกุญแจนี่
เด็กคนแจ้นี่
ก็เลยมาประจวบมาเหมาะกัน
เหมาะกันเลย
มันคือมืดแต่ทีนี้ผมคือถ่ายมืดแต่ตา
มันนี่มันก็ไม่เลย
ยังมาแจ้งๆในตาจังหน่อย มามันมืดมันมืดโอ้ยถ่ายเป็นสีมืดมืดอ่ะพี่น้องเฮาเด้อนะครับสำหรับ FC ท่านใดนะครับที่ยังคงตามแนวทางของตาเธออยู่นะครับก็ รอได้นะครับ ประมาณวันที่ 5เนาะตา
รอได้ วันที่ 5
ประมาณวันที่5นะครับพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับ
วันที่ 5
สำหรับท่านใดที่ยังตามนะครับอาจจะได้ก็ยังเป็นแนวทางเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นแนวทางทางช่อง และตาเธอยังคงเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขทุกตัวยังคงมีสิทธิ์เข้า
เข้าทุกตัวนะ
ตัวเลขทุกตัวก็ยังคงมีสิทธิ์หลุดนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับนี่คือสถิติเก่าของตาเธอนะครับนี่นะครับเด้อนะครับแอดมินกัดแจ้งมาให้นะครับ244323นะครับเขาตกครับนี่แต่ว่ากสิจับอีดีกับ3 2 3 5นี่แหละครับผมอยู่ในนี่แหละครับ
เรามาโอ้ย
กสิจับอีดีนะครับตาเพิ่นให้มาซ้ำนี่ครับผมตาเพิ่นให้มาซ้ำนี่นะครับ
จำนั่นแหละเลข
เลขบ่หลายโตนะครับหลายท่านจะน่าจะได้รับชมคลิปอยู่เนาะ
ที่สามโต
ครับเลข3โตแต่คันถามว่าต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 ากล้องฟ้าฟ้าหลังตาตาตากล้องฟ้ามาจะได้นี่
มาได้ยังกองฟ้า
อุ้ย เฮาเป็นยันอยู่เด้มานี่
เอ้ยมันเป็นยังหรอกกองฟ้ามา
จุ้ยจุ้ยจุ้ย กล้องฟ้าพารวย
พารวย
ตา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 ของฟ้ามาแล้ว
ออกเลขนำกองฟ้านำได้ตะกี้
แต่กี้เนี่ยกองฟ้าเคยบอกคือกัน
บอกคือกัน บางทีมันสิฝันมาเกี่ยวกับตาอีกกับประจักษ์
อ้าวตาคือเท่เด้ตาใส่ดอกติ เออ
<laughs>
ตาคือเท่แต่วัยรุ่นตัวนี้
วัยรุ่นแล้ว
บ่แม่นใส่ดอกเด้อครับตาเพิ่นเป็นหยังก็เป็นหูดบ่ตา
มันเป็นแมงวันจับรวย
โอ้คนล้านคนมีคนเดียวตัวนี้แม่ของหมู่นี่ หมวกก็ยังมาเท่แต่ เออ หมวกก็ยังคือแจ้วแต่คือเอิ้นหยังนะ
80 ปีนะนี่นะแจ๋วอยู่
ตาอายุเท่าไหร่ก่อนครับนี่
80 ปี
80 ปีป้าโตคน80 ปีนี่ยัง ขี่รถจักรยานไปมาสายสวยได้อยู่
สวยได้
แต่งตัวเท่แต่เอาตาถ้าเกิดว่าพี่น้อง FC เพิ่นอยากจะได้เบอร์โทรนี่ตาสิอนุญาตบ่หรือจังใดแบบใด
ท่านอนุญาตดอกมัน ให้ถือหลายๆงวดก่อนจังอนุญาต
คือจังซี่เด้อนะครับตาเพิ่นยังบ่ทันสะดวกจะให้เบอร์โทรนะครับส่วนเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็เป็นเบอร์โทรของแอดมินนะครับเป็นเบอร์โทรที่เอาไว้รับออเดอร์ในการเช่าวัตถุมงคลนะครับ จะได้ก็ขอบคุณตาหลายๆนะครับอีก5 มื้อเนาะตาเนาะ
หามือหามือ
อีก 5 วันนะครับเดี๋ยวเรามาตามแนวทางของตา
ได้
นะครับสำหรับท่านใดที่ตามตาเธออยู่เด้อนะครับผมนะครับครับขอบคุณตาหลายๆครับ
สวัสดี
เอาตาลืมบอกว่าทิ้งท้ายพี่น้องแน่พี่น้องที่เป็น FC
ให้พี่น้องได้ถูกในโชคดีทุกคนเด้อให้ทำบุญทุกคน ทำบุญหาญาติญาติญาติทุกคน ให้ขอเขาลาบลาบรวยๆสู่คนไปเลย สาธุ
สาธุครับผมขอบคุณตาหลายๆครับผมนะครับจะได้กับพี่น้องเฮากับลองไปวิเคราะห์พิจารณาเด้อพิมพ์คำว่ารอไว้เลยนะครับอีกวันที่ 5 เราตามต่อเช่นเดิมเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณการติดตามขอบคุณทุกการรับชม สวัสดีครับพี่น้องพิมพ์โฆษณาแป๊บนึงครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้าง ตะขอช้างมงคล นางกวักหนังช้าง มีไว้ติดเนื้อติดตัว จะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดี ดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบน ท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง